นี่ก็แห้งงาม กำลังสิโป่ง อ่อนๆ ผักกูดผักฝรั่งครับผม พี่น้องว่าเอิ้นผักกูดฝรั่งครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่าน ว่าเอฟซีในประเทศกับต่างประเทศคือเก่าแล้วครับผม ครับ มื้อนี้กลับมาพบกันในวันที่ 30 ธันวาคม 2567 ครับ ครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องลงคำครับผม บ่ได้ลงห้วยลงฮ่อง บ่ได้ลงหนองลงบึงครับผม ลงคำครับผม หาเก็บผักครับ หาเก็บผักกูดครับผม เพราะว่ากะหาใส่ตุ่มปูตุ่มปลามากะหลายมื้อแล้วครับ คือจะกินจิ้มน้ำพริกจักมื้อครับผม ลงคำหาเก็บผักกูดครับมื้อนี้ ลุ้นกับพ่อเต็มครับ ว่าสิลวกกับแจ่วบ่ครับมื้อนี้ ลุ้นนำกันครับผม หลังจากเก็บผักบุ้งแล้วครับผม ผมตีก็มาเก็บผักกูดครับผม เก็บผักกูดครับ เอาไปลวกแล้วก็ตำน้ำพริกครับ ยอดงามๆ ครับ สวยๆ ครับ แต่ว่าแดดหลายพี่น้องมื้อนี้ กลางคืนอากาศจะเย็นแน่ครับ กลางเว็นอากาศร้อนครับผม แดด ครับผม กินแต่ปูแต่ปลาได้พี่น้อง เปลี่ยนอาหารครับ ขึ้นโคกกะฮ้อนพี่น้อง ลงน้ำกะเย็น ผักกูดครับ กินกับแจ่วกะแซ่บครับผม ตำน้ำพริก ป่นปลายิ่งสุดยอดครับ อุ้ย โอ้ ฝนสูงพี่น้อง จริงๆ ผักกูดพันธุ์ฝรั่งครับผม พี่น้องพาเอิ้นผักกูดฝรั่งครับ งามครับ ครับผม แซ่บคือกันนะครับนี่ หวานจ้อยคือกันครับ สองยอดโอ้โอ้งามๆ ครับ ครับผม หน่อใหญ่ๆ ครับ ยอดครับผม มื้อใดก็กินแต่ปลา บอมเต๊ะก็คืออยากผักแล้วล่ะครับผม ป่นใส่ปลา <laughs> กินกับป่นปลาครับ ผักกูดฝรั่ง จักไผเนาะพี่น้องพาเอิ้น ครับ แบบนี้ครับ ใหญ่งามๆ ครับผม นี่ผักกูดคนไทยพี่น้อง <laughs> นี่ผักกูดฝรั่งครับ แต่ยอดงามๆ อัวครับ ยอดใหญ่ครับ อ๋อ นี่ก็แฮงงาม กำลังสิโป่ง อ่อนๆ เพิ่นครับ สองยอดงามๆ อุ้ย สามครับผม สาม สี่ครับ ผักกูดฝรั่งอีกแล้วครับ ห้าหกยอดครับผม สองยอดครับผม หน่อใหญ่ๆ อวบงามครับผม ผักกูดฝรั่งอีกแล้วครับ อยู่นำกันกับฝรั่งอีกแล้ว สองยอดครับ มีแต่ผักกูดฝรั่งครับผม ผักกูดอันนี้เป็นบ่ค่อยโป่งครับ เอางามๆ ดูครับ ยอดแดงๆ ครับ ยอดบ่ขาวเลย แรกก็มาเก็บผักหนามครับ งามงามเลยครับ ยอดหนึ่งครับผม ไปลวกกินกับน้ำพริกครับ ยอดงามเลยครับผม ผักหนามครับผม วันนี้พามาเก็บผักครับ หลังจากไปลงห้วยลงฮ่องกันหลายมื้อครับผม กินแต่ปูแต่ปลาหลายครับ บ่มีผักแกล้ม พ่อบอมเต๊ะคืออยากมาเก็บผักแล้วครับมื้อนี้ ครับผม ยอดงามๆ ครับ เอา แก่ครับ ยอดนี้ก็ยังอ่อนอยู่ครับ อวบงามครับผม วันนี้พาพี่พาน้องเก็บผักหยังแน่ละครับบ่ฮู้มื้อนี้ เก็บผักอย่างเดียวครับมื้อนี้ พาพี่พาน้องหาเก็บผักครับ กินผักเยอะๆครับผม ผักหนามเพิ่นกะปลงบ่ทันดีครับผม ก็บ่ทันฮอดยามเพิ่นปานใดครับ อู้เพิ่นแก่เบิดแล้วครับ ยอดนี่ก็แก่แล้วครับผม หกหลายครับผม หมุนหาเอาครับ ถ้าบ่หมุนก็บ่ได้เพิ่น อันนี้เพิ่นก็เสียบเลยครับ ครับ อ่อนๆงามครับ แซ่บกว่ายอดครับผม เพิ่นยอดใหญ่ครับ ผักหนามก็ได้น้อยเดียวครับพี่น้องกำหนึ่งครับ พาพี่มาน้องมาเก็บผักบุ้งไปกินกับตำบักหุ่งแล้วครับป่านนี้ งามอยู่ครับ กับส้มตำครับผม งามครับ งามครับผม อย่างที่สวยครับ ผักบุ้งก็หลายอยู่ครับผม แต่ว่านี่เพิ่นน้ำเลิกครับ มีแต่ป่าผักบุ้งครับ แม่นเบิดแล้วครับผม แต่ว่าน้ำเพิ่นเลิกครับผม ผมเตะเก็บอยู่แถวฝั่งแล้วครับ แต่ยอดงามๆ ครับ สวยๆ ครับผม ก็มาสรุปผลงานกับพ่อบอมเต้ครับผม ครับ พ่อบอมเต้มาเก็บผักครับผม ผักกูดครับ ผักกูดฝรั่งครับ นี่แต่หง่องงามๆ ครับผม นี่ผักกูด ผักกูดธรรมดาครับผม <laughs> ไปเก็บผักบุ้งผักหนามแน่ครับ อย่างเล็กๆ น้อยๆ แล้วครับผม พอได้ลวกแจ่วครับผม เมื่อใดกับเศษตุ่มปลาครับ คืออยากกินผักมื้อนี้ครับผม ออนซอนแต่ผักกูดฝรั่งครับ หน่องามๆ สวยๆ เลยครับ เอาครับ ก็พอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับมื้อนี้ ครับ จั่งใดผมก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสุขุสุคนคือเก่าแล้วครับผม บ่ FC ในประเทศและก็ต่างประเทศแล้วครับ ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกกำลังแรงใจแล้วครับผม ครับ ขอฝากอีกคลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพ่อบอมเต้ในเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แหละครับผม คลิปหน้ามาลุ้นกันใหม่ว่าพ่อบอมเต้จะไปไสครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ คลิปหน้าเขามาลุ้นกันใหม่ครับผม